สัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสั มปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิจฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ